ศรรามนะคะ เผยคลิปค่ะ โมเมนต์น้องวีจิกำลังนั่งทานข้าวนะคะ แฟนคลับค่ะ แห่โฟกัสนะคะ เอ๊ะ นั่นมือใคร เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นมือของคุณติ๊ก โอ้โห งานนี้ค่ะ ชาวเน็ตนะคะ ถึงกับงงกันไปเลยค่ะ ว่าเอ๊ะ ดีกันแล้วหรือยังไงนะคะ หลังจากที่คุณหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ค่ะ ประกาศยุติความสัมพันธ์กับอดีตภรรยานะคะ คุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์ค่ะ โดยมีการโชว์ใบหย่า แล้วก็ข้อตกลงนะคะ ในการหย่าขาดค่ะ รวมถึงมีการประกาศนะคะ ถึงบรรดาเหล่าเจ้าหนี้ของสาวติ๊กค่ะว่าตอนนี้ติ๊กไม่ได้อยู่บ้านนี้แล้วนะคะ จนกลายเป็นกระแสดราม่าในวงการบันเทิงกันเลยทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะ สาวติ๊กก็ได้ยอมรับผ่านรายการโหนกระแสนะคะ ว่าตนนั้นเป็นหนี้พนันจริงค่ะ ส่วนเงินครึ่งล้านนะคะ ในแบงค์ที่หายไปนะคะ ตัวเองก็ออกมายืนยันค่ะว่าตัวเองนั้นนะคะเป็นคนกดไปเองค่ะ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าคุณหนุ่มศรรามนะคะ รู้เรื่องนี้แล้วค่ะนอกจากนี้นะคะ คุณติ๊กเองนะคะ ก็ยังมีการโพสต์ขอโทษทุกคนค่ะ ที่ทำให้ผิดหวังนะคะ ผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวของเธอเองอีกด้วยค่ะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดนะคะ ใน ไอ จี ของคุณหนุ่มศรรามค่ะ มีการโพสต์คลิปนะคะ เป็นคลิปของน้องวีจิค่ะ ขณะกำลังนั่งรับประทานอาหารอย่างอร็ดอร่อยนะคะ ซึ่งงานนี้ค่ะ หลายคนนะคะ ไม่ได้โฟกัสนะคะ ที่น้องวีจิแค่คนเดียวค่ะ แต่โฟกัสที่มือปริศนานี่แหละค่ะ ที่กำลังป้อนข้าวน้องวีจินะคะ ก็เรียกว่าหลายคนก็เข้าไปถามนะว่า เอ๊ะ นี่มือใครนะ ทำไมถนัดซ้ายนะ แล้วก็มีบางคนค่ะ ก็เข้ามาตอบนะคะ ว่า เอ๊ะ นี่มันเป็นมือแม่ชัดๆนะ แม่นั้นถนัดซ้ายนะคะ เห็นคลิปก่อนๆนี้ก็ป้อนด้วยมือซ้ายนะคะ โอ้ เล่นเอางงกันไปตามๆกันค่ะว่า เอ๊ะ นี่ไปดีกันตอนไหนนะคะ แล้วก็มีคนนึงค่ะ เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ประมาณว่า แหมเห็นสงสัยกันเยอะเนาะ ขอตอบแทนแล้วกันนะคะ จะหาว่ายุ่งก็ได้ค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า พี่เลี้ยงนะคะ เป็นคนป้อนค่ะ พี่เลี้ยงมีสองคนนะคะ นั่นก็คือพี่พรกับพี่อ้อยค่ะ รู้ทั่วกันนะคะ จบค่ะ แต่คนที่ตอบเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกันนะคะ ก็เอาเป็นว่านะ ก็ยังเป็นมือปริศนาแล้วกันนะคะ ว่ามาป้อนข้าวนะคะ ให้กับน้องวีจิค่ะ ก็ จะเชื่อใครก็แล้วแต่แล้วกันนะ ตามที่เขาคอมเมนต์กันมาก็มีสองสายค่ะ สายหนึ่งก็ว่าคาดว่าเป็นคุณแม่ของน้องวีจินะคะ อีกสายหนึ่งก็บอกว่าเป็นพี่เลี้ยงนะ อ่ะ ลองพิจารณากันดูเอาเองแล้วกันค่ะ เป็นอัปเดตล่าสุดนะคะ ที่คลิปที่คุณศรรามค่ะ โพสต์ลงใน ไอ จี ส่วนตัวของเขาค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า